คุณจิ๊บคะ
ค่ะ
วันนี้มาอยู่ในงานวางศิลาฤกษ์
ของอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นเจดีย์รวมของพระสารีริกธาตุสามแผ่นดิน
ค่ะ สามแผ่นดินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะแล้ววันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือวันอะไรคะ
ค่ะ วันเข้าพรรษาด้วย
ใช่
เป็นวันเข้าใช่เป็นวันพระใหญ่แล้วก็เป็นวันเข้าพรรษา
เป็นวันพระใหญ่ อืม ใช่ค่ะ
ตอนนี้ณเวลานี้เราอยู่ที่วัดอะไรนะคะคุณจิ๊บ
วัดเขาปากแก้ว อำเภอวังน้ำเย็น
วัดเขาป่าแก้วนะคะ
จังหวัดสระแก้วค่ะ
ต้องให้เจ้าที่เขาบอกเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เจ้าของพื้นที่
ค่ะวัดนี้ก็เป็นวัดประจำอำเภอวังน้ำเย็นเลยนะคะ
นะคะ อ่าฮะ
ที่ส่วนคนที่มีจิตศรัทธานะคะ
ค่ะ
ก็จะมาร่วมบุญกัน วันนี้มากันเยอะมากเลย
มากค่ะ วันนี้มาร่วมบุญกันเยอะ
ก็เห็นเขาบอกว่า ใช่เขาบอกว่าตอนแรกอะมีแค่คนกรุงเทพเนี่ยมาสองร้อย
ค่ะ
แต่พอจริงๆแล้วมา
สามร้อยกว่า
ผิดค่ะ
อ่ะเท่าไหร่คะ
เป็นพันค่ะ
อุ้ยตายอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
ใช่เห็นไหมคะ
แล้วที่สำคัญเป็นอะไรที่ดีใจมาก
ใช่
นะคะ เพราะว่าอาจารย์เชียง
ใช่
ท่านเป็นคนทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งในการ
เป็นผู้ก่อตั้ง
สร้างเจดีย์องค์นี้ด้วยใช่ค่ะ
ใช่ถือว่าท่านเป็นผู้บุกเบิกแล้วกันเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้ววันนี้ กรีนเพาเวอร์ คุณจิ๊บกับแหม่มนะคะได้อนุโมทนาและเอาบุญมาฝากกับพี่น้องทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ที่ดูรายการนี้ขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาสาธุไปกับเราด้วยนะคะ
ไปกับพวกเราด้วยนะคะ
ขออนุโมทนาสาธุค่ะ ถ้าท่านใดอยากจะมาร่วมทำบุญ
ใช่ค่ะ
ที่วัดเขาป่าแก้ว
<laughs>
นะคะ มาได้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ยังร่วมรับปัจจัยอยู่นะคะ
แล้วก็ทางทางที่มาเนี่ยก็สะดวกนะคะแล้วก็พระเจดีย์อันเนี้ยจะอยู่บนเขาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ซึ่งวิวโดยรอบเนี่ยสวยมาก
สวยมากค่ะ
ค่ะ
ดูรอบๆได้เลยนะคะ ว่าที่เนี่ยเป็นป่า เป็นป่า
อ๋อใช่ แล้วก็ตอนตอนที่ทำพิธีคุณแหม่ม
ใช่ ค่ะ
ตอนที่ทำพิธีคุณรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหขนลุก
ตอนที่อาจารย์เจียงอ่ะ
ขนลุกใช่
ใช่ไหม เหมือนกันเลยเหมือนกันจิ๊บก็ขนลุกขนแบบลุกทั้งตัวเลย
ตื่นเต้นมาก ใช่ใช่เป็นค่ะ
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
เป็นเพราะว่าเป็นเป็นความใฝ่ฝัน ว่าอยากเจออาจารย์เชียงสักครั้ง
ใช่ ถูก
แล้ววันนี้ก็ได้มีบุญมีวาสนาได้มาเจอกับท่านนะคะ
เพราะว่าเรามีศรัทธาในตัวอาจารย์อยู่แล้วนะคะอาจารย์เจียง
ใช่ใช่ ศรัทธาในตัวท่าน
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีฤกษ์ดีของเรา
ค่ะ
กรีนเพาเวอร์
ใช่ใช่ค่ะ
จิ๊บแหม่ม